เอกสารภาระผูกพันสำคัญอย่างไรกับการยื่นขอวีซ่าเยี่ยมเยียนประเทศสวิตเซอร์แลนด์แน่นอนค่ะสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะเอกสารตัวนี้นะคะ จะทำให้สถานทูตเชื่อหรือไม่เชื่อว่าคุณจะกลับประเทศไทยตามกำหนดของวีซ่านั่นเองค่ะ หลายๆ คนค่ะที่ยื่นขอวีซ่าเยี่ยมเยียนแต่ไม่ผ่านเนื่องด้วยเหตุผลที่ทางสถานทูตไม่อาจเชื่อได้ว่าคุณจะกลับประเทศไทยแน่นอนเมื่อวีซ่าหมดอายุ เพราะเอกสารภาระผูกพันที่มีมีไม่เพียงพอ วันนี้นะคะ Chanya ก็จะมาแชร์ค่ะว่าเอกสารอะไรบ้างที่เราสามารถนำมาใช้เป็นเอกสารภาระผูกพันในการทำวีซ่าเยี่ยมเยียนประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เอกสารภาระผูกพันอย่างแรกที่เราสามารถใช้ก็คือ หนึ่ง ใบเกิดของลูกค่ะ ในกรณีที่ใครมีลูกนะคะ ที่ยังไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ก็สามารถใช้เป็นเอกสารภาระผูกพันได้ค่ะ สอง โฉนดบ้าน หรือโฉนดที่ดิน ในกรณีนะคะที่ใครมีบ้าน หรือมีโฉนดที่ดินที่ตัวเองเป็นเจ้าของนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นกันค่ะ สาม คู่มือรถยนต์ ในกรณีที่ใครนะคะมีรถยนต์ที่เป็นของตัวเองค่ะ มีชื่อเป็นเจ้าของนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นกันค่ะ สี่ ภาระหนี้สินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต ภาระการผ่อนบ้าน ภาระการผ่อนรถยนต์ที่ตัวเองเป็นลูกหนี้นะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นกันค่ะ ห้า สัญญาเช่าบ้าน สัญญาเช่าห้อง สัญญาเช่าอพาร์ตเมนต์ สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ ถ้าเราเป็นผู้เช่า หก สัญญาจ้างงานค่ะ ในกรณีที่ใครทำงานให้บริษัทหรือห้างร้านต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะใช้สัญญาจ้างงานได้ค่ะ หรือแม้แต่ใครที่เป็นข้าราชการนะคะ ก็สามารถที่จะใช้บัตรข้าราชการได้เช่นกันค่ะ เจ็ด หนังสือจดทะเบียนการค้า ในกรณีที่ใครมีบริษัทเป็นของตัวเองนะคะ และได้ทำการจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อย ก็สามารถที่จะใช้เอกสารตัวนี้ได้ค่ะ แปด online shop ในกรณีที่ใครมีเพจออนไลน์ช็อปเป็นของตัวเองนะคะ ก็สามารถที่จะใช้เอกสารตัวนี้ได้เช่นกันค่ะ ถ้าจะให้ดีเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะ เราสามารถที่จะแนบรูปถ่ายสินค้าของเรา หรือแม้แต่การแพ็คสิ่งของให้กับผู้ซื้อนะคะ หรือแม้แต่สลิปการเงินที่ผู้ซื้อโอนมาให้เรา ก็สามารถที่จะใช้ร่วมกันได้เช่นกันค่ะ เก้า ใบนัดหมอฟันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหมอฟันหรือผ่าตัดหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นกันค่ะ สิบ บัตรนักศึกษา ในกรณีที่ใครกำลังเป็นนักศึกษาอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะใช้บัตรได้ค่ะ ถ้าจะให้ดีก็สามารถที่จะแนบรูปถ่ายกิจกรรมที่เราทำร่วมกันกับเพื่อนหรือคุณครูในห้องเรียนเพิ่มเติมได้เช่นกันค่ะ สิบเอ็ด กลับมาเพื่อดูแลพ่อแม่ ซึ่งเอกสารตัวนี้นะคะก็จะไม่มีค่ะ แต่เราสามารถที่จะใช้เป็นรูปถ่ายที่เราถ่ายร่วมกันกับพ่อแม่ได้เช่นกันค่ะ เอกสารทั้งหมดนะคะที่ Chanya กล่าวมา ถ้าหากว่าเป็นภาษาไทย เราจะต้องนำไปแปลเป็นภาษาอังกฤษ และต้องยื่นร่วมกันกับทั้งฉบับที่เป็นภาษาไทย และฉบับที่เป็นภาษาอังกฤษ เอกสารที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ สามารถนำไปใช้เป็นเอกสารภาระผูกพันได้ค่ะ เพื่อใช้ประกอบในการขอวีซ่าค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังขอวีซ่า Chanya ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ และได้รับวีซ่าเร็วๆค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ